สวัสดีค่ะ
เวียร์ ศุกลวัฒน์โพสต์เล่าเรื่องราวดีต่อใจ ต้องบอกเลยว่าน่ารักน่าเอ็นดูขึ้นทุกวันจนทำเอาหลายๆคนหลงรักไม่ไหวแล้วสำหรับน้องวิรินลูกสาวของคุณพ่อเวียร์ ศุกลวัฒน์กับคุณแม่วิกกี้พีมนยา แถมตอนนี้ขึ้นแท่นเป็นซุปตาร์ตัวน้อยที่มีแฟนคลับติดตามเพียบ ซึ่งทางด้านคุณพ่อคุณแม่ก็มักจะออกมาอัปเดตพัฒนาการของลูกสาวให้ได้เห็นกันอยู่ตลอด พี่ๆแฟนคลับแห่เข้ามากดไลค์กันรัวๆ และช่วงนี้คุณพ่อเวียร์และคุณแม่วิกกี้ก็ดูจะเห่อลูกสาวหนักมากตัวติดกัน 24 ชั่วโมง โดยเฉพาะคุณพ่อเวียร์ที่ทั้งรักทั้งหลงไม่ไหวแล้ว ช่วงนี้พักงานเพื่อมาดูลูกกับภรรยา ล่าสุดคุณพ่อเวียร์ได้ออกมาโพสต์ IG Story ตัวเองในวันพักผ่อนชิลๆ พร้อมกับแคปชั่นบอกเล่าเรื่องราวดีต่อใจ ช่วงนี้ได้พัก 100% ดีใจที่ได้อยู่ใกล้ชิดภรรยาและลูก ช่วยกันเลี้ยงเขาในช่วงเวลาที่ผ่านไปไวมาก นี่คงเป็นความสุขของคนเป็นพ่อและแม่ Love you นี่คือความสุขของคนเป็นพ่อเป็นแม่ ก็คือลูกที่มาเติมเต็มให้มีความสุขค่ะ
ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ